โอ้ยเหี้ย
เอางี้เอางี้ไอออมไอออม
มาจากหัว
ไอไอออมมึงมานี่เลยเนี่ยมึง game mode game mode game mode หนึ่งอะอยู่นี่เลยให้ทุกคนได้เห็นเออ
เออ
อ่ะพวกมึงนะเห็นยัง
เอาไป หนึ่งสอง
ถ่ายรูป
ผี
เอางี้
ผี
อะไรวะเนี่ย
ถ่ายรูปด้วยกันไอออมยืนเฉยๆนะมามามาเอาพวกเรามาถ่ายรูปมามาอยู่ข้างๆกูมาไอ
เออเออลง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 สแกนเดี๋ยวนะ
อุ้ยผีแก้มแดงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เออน่ารักเนาะ
ดู
เดี๋ยวนะ
น่ารักเหมือนกันนะเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แก้มแดง
น่ารักจังเลย
เอาไอคิวมานี่ดิ มึงต้องถ่าย
เธอเธอ
ถ้าเป็นหนังต้องกลัว
ผีแก้มแดง
เฮ้ยไม่ไม่เธอแล้วเห็นพี่เราบอกว่าเธอเสียงแบบซาวซาวดีอ่ะเธอพูดให้ฟังหน่อยปะ
ไม่ใช่เหรอ
ไอโมโมเอออยู่ประมาณนั้นแหละไอภูมิออกออกซ้ายหน่อย เออนั่นแหละจะได้เห็นกันครบเออมึงบินขึ้นมาหน่อยก็ได้
เฮ้ยพี่คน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 นี้อ่ะที่ที่พี่บอกว่าพูดได้อ่ะ
ใช่
จริงไหมเนี่ยได้เสียงน่ารักเหรอ
คนนี้แหละเสียงเสียงผู้หญิงอ่ะไอออมพูดดิ ออม
โอ้ยออมพูดสิโอ้ยไอ้ควยเอ้ย กูอยากจะผูกคอตาย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ปิดคลิปเลยไหม
เออ
ไปคิดเลย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปวันนี้
ไปเถอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันครับผม
บ๊ายบายครับ
อะไรเนี่ย